น้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ จันทร์ที่ 28 มิถุนาค่ะ เจ้าถิ่นมานั่งจ้องอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ เราต้องดูนะคะดีๆนะ ไม่งั้นเราจะไปเหยียบหางมันได้ ถ้าเราไปเหยียบหางมันแย่เลย มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะลุย กันเลยค่ะ วันนี้ลิงเยอะ ลิงเยอะค่ะเพื่อนๆ
ยามเหงาเศร้าจิต ชีวิตดูดำมืดมน ดังอยู่ไกลคน หลงวนกลางป่าใหญ่ โปรดคิด ก็ขอจงให้เธอได้
ถึงยอดเขาแล้วเพื่อน
สุขดังไฟสมดังฝัน
จันทร์ที่28มิถุนายน บนเขาเล็กๆนะคะเพื่อนๆนะ ใหญ่ๆเหมือนกันนะเนี่ย
ใจนี้คงมัน ยังหวังวันได้พบเจอ ยังซื่อตรงเสมอ
ทางซ้ายมือ
รักเธอยิ่งใหญ่
นี่เป็นคาเฟ่นะคะ บนเขาก็มีคาเฟ่ด้วยนะคะ
หากเธอยังใฝ่ฝัน
มีเค้กให้กินนะคะ
ชีวิตอันเล็งเลิศไกล
ยอดเขาแล้วนะคะ อีกนิดเดียว ใกล้แล้วค่ะ
กลั่นความทุกข์ที่แน่นอุรา เป็นน้ำตาไหลรินแก้มดอก คำรักเธอคอยมาคำชวนทับห้อง เก็บมากองรักเราเป็นบทเพลง ตัววิวเบาเหมือนดังลิกลอยวาดเวง
จันทร์ที่28
เฝ้าสอบหาที่แอบอิงใจ
เรื่องเยอะ
ดังพาไปเขาสวมราวรา ความรักแท้มีหายไม่เคยพบพา เศษสิ่งหวานไม่เห็นแม้ซากเขา ฝันทุกคืน ที่เคยพลาดลอยหน้าเขา เจอแต่เขาผู้ใจดำเจ้าประจำ เจอแต่เขา ผู้ใจดำเจ้าประจำ
มันยังร้อนอยู่เลยดูดิ
เพียงพบหน้าเธอฉันเป็นสุขใจ สว่างสวัยยามเห็นเธอก้าวเข้ามา เหมือนองค์เทพเสด็จลงมาจากฟ้า หัวใจปรีดาดังลิบลอยสวรรค์ ลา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  ลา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 
น้ำตกแล้วนะคะ โมงเย็นแล้วยังร้อนอยู่อีก
โออารีดังก่อนยังเคยชื่นบานทุกทุกวันรื่นรมสมใจ ถึงยามราตรีเรานารีทั่วไปร่าเริงใจร้องรำตามเสียงเพลงเรามาสนุกทุกใจไม่มี
เดินลงนะคะเพื่อนๆไม่ไหวเนาะ
ถึงใครยามยีไม่คิดกลัวเกรง จะขอยืนสู้อยู่ไม่ดีจะขอยอมพลีเลือดละเลงให้ลือระเบงว่าหญิงก็สู้ แต่มาไม่นานก็มีทหารไทยมีเมืองไกลต่างแดนแคว้นฉันอยู่ เข้ามาเพื่อชาติปราบอาริราชศัตรูหวังเชิดชูเสรีที่รักยิ่ง ดวงใจประเสริฐสมควรชม จะนึกนิยมน้ำใจรักจริง ทั้งโลกก็ลาติดใจฉันเรามีรักกันสัมพันธ์ยิ่งเสียใจไม่จริงเขาทิ้งฉันไป
ต้องฟังเพลงตะลุงถึงจะมีแรงเดิน
อย่ามารุ่นแจ้งแสงทองอาทิตย์สอดส่องทั่วท้องนภา หมู่ปะกินเจ้าก็บินเวียนวนโผพระจากรบินจรเข้าพนา
ต้องฟังเพลงตะลุงถึงจะมีแรงเดิน
แววชะนีมันร้องเรียกหัวเสียงดังฟังร้อนว่าเรียกหัวกอง
จะลงแล้วนี่ มาเนี่ยคนรอ มาเข้าออกกล้องกับพี่หน่อยอย่าคนรออย่า
ทั้งเก่งทั้งกวางเยื้องยางเล่น ลิงโลดโดดภาวะเสือมาวันเป นนแห่งหัวกระทิงนี่เอ้ยมันจะตรงกระเทือน
วันนี้เจ้าถิ่นมาถึงตีนเขาเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะพอหญิงมาถึงหญิงก็เจอเลย ลงมาถึงตีนเขาวันนี้ เจ้าถิ่น ค่ะ เพื่อนมาขี่จักรยานกันได้นะคะเขาน้อยเขาน้อยนี่มันไม่สูงมากนะคะเข้าได้อะ วันนี้คนเยอะเพื่อนๆวันจันทร์เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูดิค่ะเจ้าถิ่นมานั่งตรงนี้ นั่งกองอยู่ตรงนี้ เป็น กองตรงทางขึ้นเขาน้อย ลิง ลิงนี่น่ารักอะ อะไรที่เป็นเด็กๆน่ารักนะคะเพื่อนๆ ลูกลิง เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ อะไร
งามโผผาขอคืนว่าได้ไหม
ฟังชาวเรือจนเบื่อจนชินดังเบนซินหรือชื่อไวไฟเจอนารีแล้วเที่ยวเร็วไวหายชื่นทันตะลุงที่ทันสวรรค์แน่นอนจังหวะทุกตอนขึ้นเพลงขึ้นเพลงเที่ยวร่อนเร่ทะเลกันมาจอดเรือเจอท้าสำราญพักผ่อนตะลุงที่ทันสวรรค์แน่นอนจังหวะทุกตอนขึ้นเพลงขึ้นเพลง
สาบานเธอจ้าน้องจงอย่าระแวงสัมพันธ์
เรือออกแล้วลืมรักกันขอให้
วันนี้ลงมาถึงตีนเขาเลยค่ะเพื่อนๆ
ภาวนาเจอแต่ปลาทู
นี่ลงมาถึงตีนเขาเลยนะ
คอยติดคอยตาม
ตัวเธองูก็อยู่ลงรามไม้ใกล้คนงามด้วยความกลัวงู
เที่ยวร่อนเร่ทะเลกันมาจอดเรือเชิญหาสำราญพักผ่อนตะลุงที่ทันสวรรค์แน่นอนจังหวะทุกตอนขึ้นเพลง
นี่สวนเสรีนะคะ สวนเสรีอยู่ตีนเขาตีนเขาน้อย
เที่ยวร่อนเร่ทะเลกันมาจอดเรือเชิญหาสำราญพักผ่อนตะลุงที่ทันสวรรค์แน่นอนจังหวะทุกตอน
ลงมาถึงตีนเขาเลยตัวนี้
แม่เอ๋ยแม่คุณโปรดจงเลือกคุณหน่อยเป็นไรที่เป็นสาวตาย
มัน มาลื้อไม่ตะกร้าคนตะกร้ารถ นะคะเพื่อนๆดูดิคะ
ฝากกายฝากใจฝากรักเธอ
มันมาลื้อ
จะไปกูไม่น้องหัวน้องเราเจอ
อ๋อนี่ตัวหนึ่งตายอยู่ข้างหลังมองไม่เห็น อ่ะอะไรลื้อแล้วลื้อแล้ว ลื้อแล้ว
อย่านึกโกรธโกรธมันก่อรับพี่รักหล่อนอย่างจริงใจ
อยากหวังชายทางไฟนัก
อย่านึกโกรธโกรธมันก่อรับพี่รักหล่อนอย่างจริงใจ
ที่8 มิถุนาค่ะ ร้อนนี่4:30แล้วนะคะนี่ยังร้อนได้ขนาดนี้โอ้ยแดดอย่างแรงค่ะเพื่อนๆ แดดแรงมากๆตรงนี้แต่เต้ไม่ค่อยเดินมาหาค่ะเพื่อนๆเต้ไปตรงนู้นเลย เดินไปที่ถาดอาหารเลย4:30ค่ะเย็น ดูสิคะแดด ยังเปรี้ยงอยู่เลย แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยค่ะเพื่อนๆแต่หมาตัวอื่นชอบชิง เต้มันท้องอยู่ ตัวอื่นเนี่ยชอบชิงตัวนี้ชอบชิงเต้เรื่อยเลย เต้ เต้ลูก เต้เต้ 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 เต้ 4 โมงเย็นนะคะ 4:30แล้วด้วย แดดก็ยังเปรี้ยงโอ้เรือลำใหญ่ยาวด้วย เรือสินค้าแน่นอน ใช่ไหม เรือลำใหญ่ สิคะ เรือลำใหญ่มากเพื่อน โอ้แดดแรงมากค่ะ แดดแรง ถ้าเรือกำลังมาไอ้ต้นซีเมนต์ทะเลน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย เต้ ไม่ลูกฉันหรอก เต้ใหญ่ขึ้นทุกวันใหญ่ขึ้นทุกวัน ใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วท้องเต้ดูดิ โอ้ เอ๊ะมาลูก ไอ้ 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 โอนติน เต้ลูกเร็ว ลูก เต้ข้าวหญิงก็โปรยให้นกนะคะ แบ่งกันทั้งหมาทั้งนก รถค่ะไก่นี่โครงไก่นะ <laughs> ไม่ได้ซื้อหมูค่ะหมูแพงเอาโครงไก่ค่ะคือถ้าเกิดไงเราก็ให้หมาได้ <laughs> โครงไก่ต้มสับปะรดค่ะแล้วก็เจียวไข่กินวันนี้แค่นี้ค่ะ ไม่อะไรมากมายก็กินพวกผักน้ำพริก โครงไก่ต้มสับปะรด ผักกับน้ำพริกกินกับแตงโมด้วยนะคะกินข้าวกับแตงโมด้วย ต้มไก่
ตกลงไปในนี้แล้ว